สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกพรหมสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อน้องดีม อายุ 11 ปี น้องดีมเป็นยุวทูตสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีค่ะ น้องดีมวันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว 3 สถานที่ค่ะ สถานที่แรกสวนนงนุช สวนนงนุชเป็นแหล่งที่รวบรวมไม้ดอก ไม้ประดับ และต้นไม้นานาพันธุ์มารวมไว้ที่เดียวกันกว่า 20 โซน และมีมากกว่า 18,000 ชนิดค่ะ และมีไดโนเสาร์มากกว่า 900 ตัว 320 ชนิด สถานที่ที่ 2 หาดบางแสนค่ะ หาดบางแสนเป็นชายหาดที่สามารถพักผ่อนสบายได้ และสามารถนั่งกินอาหาร รับลมชมวิวได้ค่ะ และสามารถลงเล่นน้ำได้ สถานที่ที่ 3 สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นสถานที่ที่มีสัตว์เยอะและมากมาย เช่น ยีราฟ ช้าง แรด สุนัขจิ้งจอก และอื่นๆค่ะ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีรถให้นั่งชม และมีรถให้ขับด้วยค่ะ และวันนี้น้องดีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย